สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิดพื้นเข้ากับโครงการของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ Push up for polio หนึ่งครั้งเท่ากับ ห้า บาท อ่า เดี๋ยวจะลองสัก ห้าสิบ ทีนะครับ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่ สี่ห้า สี่หก เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอเคนะครับ ก็วิดไปได้ ห้าสิบ ที เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจก็ช่วยๆกันนะครับ แฮชแท็กคำว่า อะไรนะ อะไรอะ Push up for polio นะครับ ขอบคุณครับ